สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันในช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักนะคะ วันนี้ค่ะยังคงเป็นเรื่องของฟันลูกน้อยเหมือนเดิมนะคะ เราพูดคุยกันมาหลายสัปดาห์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลช่องปากด้วยการแปรงฟันนะคะ หรือว่าเรื่องของฟันน้ำนม เรื่องของการรักษารากฟันอะไรต่างๆนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดกับฟันของลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุขาดการละเลยการดูแลหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีวิธีการรับมืออย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับทันตแพทย์วสันต์ประเสริฐสมนะคะ ซึ่งเป็นทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษค่ะ สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงอันตรายของที่เกิดจากฟันเด็กบ้างคุณหมอเนี่ยเคยเจอในกรณีไหนมาบ้างคะ
ครับ จริงๆก็มีตั้งแต่เด็กเล็กๆเลย
ค่ะ
ก็ ถ้าแบบเบาะหน่อยตกแล้วก็มีตกเปตกเตียงนะฮะ
อืม
แล้วก็โตขึ้นก็ตกล้มตกบันไดลงกระแทกอุบัติเหตุกับจักรยานกับมอเตอร์ไซค์จนกระทั่งรุนแรงถึง ตกที่สูงหรืออุบัติเหตุกับรถยนต์ก็มีหมดนะฮะ
อืม คือส่วนใหญ่เนี่ยจะมาด้วยลักษณะอาการกัดฟันกระแทกมันไม่ว่ากรณีในกรณีหนึ่งทำให้มัน
ฮะ
หลุดไป
ก็มีทั้งหักทั้งหลุดเหงือกฉีกมีบาดเจ็บที่ปากและกระดูกขากรรไกรด้วยก็มี
อืมคือแล้วแต่ความรุนแรงเป็นกรณีไป
ใช่ ครับ
นะคะทีนี้วิธีการรับมือการรักษาก็ต้องต่างกันไปในแต่ละกรณีอย่างถ้าเป็นเด็กเล็กฟันน้ำนมสมมุติว่าฟันบิ่นฟันหักมาลูกเล็กจำเป็นที่จะต้องไป
ฮะ
ทำให้สวยงามเหมือนเดิมไหมหรือว่าวิธีการ
อืม
ดูแลควรเป็นยังไงคะ
ส่วนใหญ่ถ้าเด็กมาเนี่ยถ้า เอาโดยรวมไม่ได้เกิดอุบัติเหตุกับส่วนอื่นถ้าตัวฟันล้วนๆเนี่ยก็คือว่าก็พยายามบูรณะปิดให้ดีขึ้นถ้ามันไม่ได้เคลื่อนจากตำแหน่ง
อืม ค่ะ
ปัญหาก็คืออย่างนั้นนะครับก็มันอยู่ที่ระดับการแตกหัก
อืม
ถ้ามันบิ่นมันคมนิดหน่อยแล้วเราก็ลบคมไปเท่านั้นอุดไปก็หลุดอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็จะลบไม่ให้มันบาดมันเคือง
ค่ะ
แต่ถ้ามีหักมากกว่านั้นเราก็อุดเสริมให้มันทั้งสวยงามทั้งมันจะไม่เสียวหรืออะไรแต่อุบัติเหตุกับฟันทั้งหมดเนี่ยทำใจนิดนึงว่าโอกาสจะเป็นฟันตายทีหลังหรือฟันโพรงประสาทเนี่ยมันจะตายแล้วก็เป็นหนองต้องรักษารากฟันหรือว่า
อืม อืม
บางกรณีก็ต้องเอาออกได้ก็มี
ค่ะคือบางทีอาจจะต้องโหวก่อนวัยอันควร่
ใช
อืมอันนี้คือต้องแล้วแต่กรณีไป
ครับ
อันนี้คือในกรณีที่เป็นฟันน้ำนม
ฮะ
แต่ถ้าเป็นฟันแท้ล่ะคะคุณหมอบอกว่าฟันแท้คือแพทก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าฟันแท้เนี่ยสามารถเก็บเอามาให้คุณหมอต่อกลับไปได้ด้วย
อ๋อ ครับถ้ากรณีฟันหลุดนะฮะฟันกรณีฟันบิ่นฟันหักเนี่ย
อืม อืม
ทำนองคล้ายกันนะเราก็ดูว่าบูรณะได้พยายามเก็บให้ถึงที่สุดโดยเฉพาะฟันแท้
ค่ะ อืม ค่ะ
แตกหักไปจนถึงรักษารากฟันแล้วก็พิจารณาปลายรากเปิดหรือไม่เปิดอะไรเงี้ยก็คือว่าฟันจะตายหรือไม่ตายประเมินก่อนพยายามทำให้น้อยที่สุดนั่นแหละ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าต้องทำมากขึ้นมากขึ้นต้องไปรักษารากต้องทำครอบฟันทีหลังอะไรอย่างนี้ก็มีแต่กรณีฟันหลุดออกมาทั้งซี่เนี่ย
อืม ค่ะ อ๋อตึงออกมาเลย
ใช่ก็จริงๆฟันแท้ก็ให้เอากลับมาให้คุณหมอโดยเร็วที่สุดปกติก็จะ
เราเก็บยังไงคะ
ภายในครึ่งชั่วโมงหรือไม่เกิน2ชั่วโมงที่ใน บทวิทยาการทั้งหลายว่ามันจะสำเร็จได้ดีแต่เลทกว่านั้นก็มีแล้วก็อยู่นะครับแต่ปัญหาเรื่องการยึดติด
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีผิดปกติฟันจะต่ำกว่าระดับหรือยึดเชื่อมกับกระดูกเป็นชิ้นเดียวกันหรืออะไรงั้นมันจะมีทีหลังก็มีอีก
อืม อืมเอาอย่างนี้ก่อนนะคะคุณหมอสมมุติว่าฟันหลุดตู้ออกมาเนี่ยเราตกใจวิธีการแรกตั้งสติ
ก็คือเป็นอันว่า ครับ
แล้วเก็บมายังไงคะ
เก็บฟันมาใช่เก็บฟันมาคือ
เก็บมาเลย ล้างไหม
ส่วนใหญ่ถ้า
ค่ะ
ห่วงกันสกปรกจะไปล้างกันสะอาดขัดอย่างดีมาเนี่ยก็จะเป็นปัญหาอยากให้เก็บมาโดยแบบว่าให้อาจจะแกว่งน้ำหรืออะไรนิดหน่อยมาแต่อย่าเอามาแบบแห้งๆบางคนแพ็คใส่ถุงพลาสติกอย่างดีแห้งกระแดกมาเลยห่อทิชชู่มาเลยแห้งเงี้ย
<laughs> อ่าฮะ อ่าเช็ดอีกต่างหากซับ
มัน ใช่มันก็จะทำให้เนื้อเยื่อรอบๆตัวฟันเนี่ยมันตายแล้วการยึดติดกลับไปเนี่ยมันไม่ค่อยดี
ไม่ต้อง อ๋อ อ๋อเหรอคะ
มันไม่ดีแหละนะก็หรือว่ายึดติดกลับไปผิดปกติโอกาสความสำเร็จเนี่ยก็อาจจะมีน้อยลงหรือว่ามีปัญหาหลังจากนั้นมีการละลายตัวของเนื้อเยื่อรอบๆรากแล้วทำให้รากละลายทีหลังอะไรอย่างนี้ก็มี
อืม อ่ะ อืม แล้วอย่างนี้เราควรจะเก็บมายังไงอะคะ
ทั้งหมด แนะนำให้หนึ่งคือว่าทำความสะอาด อาจจะแกว่งน้ำนิดหน่อยให้เศษอะไรที่เกินไปเนี่ยแล้วก็เอามาอย่าให้แห้ง
อ่ะ อย่าให้แห้งอ่ะ
อย่าให้อยู่แบบแห้งๆ
ค่ะ
คือมันจะมีน้ำยาที่เหมาะแต่คงหาไม่ได้ในเชิงชีวิตจริงใช
อืม ช่วงช่วงนั้นตื่นตกใจ่คงหาไม่ทันค่ะ
เจียดตัวที่ดีที่หาได้ง่ายมากตอนนี้ก็คือนมเขาจะใส่มาในนมจืดนะครับ
นม อ๋อ
low fat ก็ได้
ค่ะ
low fat ก็อาจจะดีกว่ามี fat เยอะแต่แนะนำนมจืดใส่มาในนั้น
อ่าฮะ
นะถ้าไม่สามารถหาได้แล้วเราจะรีบไปหาหมอเนี่ยจริงๆก็
ค่ะ
อาจจะใช้ น้ำเกลือจะลองมาเยอะนะฮะคือความเข้มข้นอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำน้ำเกลือเราก็ไม่หาง่ายเนาะ
อืม
จริงๆถ้าไม่มีอะไรจริงๆอยากจะบอกว่าน้ำลายเรา
อืม อ๋ออืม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 ค่ะ
นะครับบางคนเนี่ยให้ห่อผ้าท่านแม่เนี่ยอาจจะห่อผ้าอมมาเลยก็ได้ห่อผ้าก๊อซแล้วอมมาหรือว่าเพราะในเด็กเนี่ยอาจจะพลาดจริงๆถ้าสามารถใส่กลับดูเป็นเนี่ยใส่เข้าที่ไปใส่ไปในเบ้านั่นแหละแล้วให้เขาคาบกลับมามันก็จะชุ่มชื้นอยู่ในเบ้าฟันเขาได้ถ้าใส่แต่ถ้าไม่มั่นใจ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อื ม
คือในเด็กต้องดูว่าเด็กเล็กหรือโต
เดี๋ยวเด็กกลืนเข้าไปอีกฮะ
ก็ ใช่นั่นแหละครับคือต้องดูว่าบางทีก็จะ แนะนำว่าฉุกเฉินอ่ะอมมาห่อผ้าแล้วอมมาคุณผู้ปกครองอมมาก็ได้หรือว่าบ้วนใส่ถุงใส่ถ้วยชุ่มมาก็ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือน้ำลายก็เป็นมีเดียที่อาจจะโอเคว่า
น้ำลายแม่ได้ไหมคะ
ได้
อ่า
คือได้คือไม่มีอะไรกับอย่าแห้งก็คือน้ำประปาหรืออะไรก็ได้ฮะ
แม่ออกมาก่อน อ่าฮะ
ก็คือห่อคือลำดับความดีก็ลดลง
อ่า
แต่ดีแต่
ดีกว่าที่ไม่ทำ
ดีกว่าแห้งๆมา
อ่าอย่างนี้อุ๊ยแต่ว่าทุกบ้านเนี่ยที่เป็นลูกเล็กเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีนมที่ลูกดื่มอยู่นมอันนั้นก็ได้
ดีที่สุด ฮะก็ ได้ฮะก็คือนม แต่นมเซรายนมกล่องอะไรที่หาซื้อง่ายๆก็ได้ก็คือมันน่าจะสะดวกหาได้แต่แบบฉุกเฉินจริงๆก็อย่างที่บอกอย่าแห้งๆมา
อืม ค่ะ
คือหนึ่งแล้วก็เวลามาให้เร็ว
มาให้เร็วยังไงเนี่ยนึกอะไรไม่ออกอมมาก่อน
อืม
เอาคุณแม่อมได้ฟันลูกนะอย่าเผลอกลืนตกใจกลืนเข้าไปเองอันนี้ก็ไม่ได้แล้วอย่างนี้เนี่ยขั้นตอนเราสามารถอันนี้ย้ำนะคะว่าในกรณีที่เป็นฟันแท้
อ่า ครับ
ฟันน้ำนมไม่ต้องเก็บมา
เออ
เก็บได้ไหม
ก็ฟันน้ำนมเราจะไม่ถ้าหลุดออกมาทั้งซี่เนี่ย
อืม
ไม่จะไม่เอาใส่
ไม่ต้องเก็บ อืม อ่า
นะครับเพราะว่าโอกาสที่มันสำเร็จก็น้อยแล้วก็ มันจะละลายตัวมันไม่อยู่หรอกฮะส่วนใหญ่ไม่ค่อยสำเร็จแล้วก็ติดเชื้อหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ละลายหลุดมาอยู่ดีแล้วเด็กจะเจ็บอะไรถ้า
อืม ค่ะ อืม
คืออยากจะให้ประเมินเด็กก่อนด้วยซ้ำความจริงนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุคุณแม่มักจะตกใจเลือดลูกกบปาก
ค่ะอืม
มือไม้สั่นจำอะไรไม่ได้ให้ตั้งสติก่อน นะครับแล้วประเมินสิ่งที่หมอต้องการคือประวัติด้วยว่าอุบัติเหตุมันรุนแรงแค่ไหน
ค่ะ
เด็กเนี่ยสลบไหมหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
มันบ่งบอกถึงว่าร่างกายเนี่ยเขามีภยันตรายกับระบบที่สำคัญกว่าอย่างสมองอย่างอะไรด้วยหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความรุนแรงเกิดเมื่อไหร่นานเท่าไหร่เนี่ย ให้เล่าให้ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาเลือดเปื้อนเนี่ยถ้าเราเอาน้ำลูบอะไรดูดีเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆมันจะดีกว่านั้นเวลาเราดูลูกร้องเลอะเทอะแล้วเราจะตกใจ
อืม อืม
นะครับแล้วก็พยายามห้ามเลือด
ค่ะ
นะฮะในทางมาตรฐานส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องสลบเรื่องการหายใจเรื่องอะไรเนี่ยมาก่อนแล้วเลือดก็เป็นอันที่เราต้องหยุดก่อน
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเป็นแพทย์เนี่ยเวลาเขาเจอเด็กก็จะตกแต่งเย็บแผลหรือแม้แต่เราเนี่ยถ้าเหงือกฉีกอะไรเราก็จะตกแต่งเย็บแผลให้เลือดหยุดแล้วก็ค่อยมาดูเรื่องฟัน
อืม ค่ะคือที่คุณหมอบอกนะคะถ้าเกิดอุบัติเหตุกับลูกอย่างแรกเลยคุณแม่เนี่ยตั้งสติก่อนแล้วก็ดูก่อนว่าไม่ใช่มัวแต่ห่วงแต่ฟันเลือดออกกลบปากอะไรต่างๆประเมินด้วยว่าส่วนอื่นๆสมองเขาเนี่ยโดนกระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่า
อ่า อ่า คือหัวเหอกระแทกไหมนะมีบาดเจ็บรุนแรงแค่ไหนถ้าทุกอย่างดูดี
เออ เพราะปกติแล้วเด็กเนี่ยจะหัวลง ก่อนที่ฟันจะผุนะคะบางทีเนี่ยมารีบมาหาหมอฟันกลัวฟันต่อไม่ได้แต่ว่าสมอง
อ่า อ่า อันนั้นให้ห่วงไว้ด้วยครับเพราะว่าต้องประเมินนิดนึง
กระทบกระเทือนไปแล้ว ค่ะคือเรื่องฟันเนี่ยยังไงเราดูแลให้สวยงามได้นะคะแต่ว่าถ้าสมองเนี่ยคือควรจะให้ความสำคัญ
นะ ฮะต้องไปก่อนนะฮะ
ทีนี้เนี่ยคุณหมอคิดว่าปัจจุบันนี้เนี่ยที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพราะอะไรคะ
น่าจะแบบดูแลไม่ค่อยใกล้ชิดแหละนะครับแล้วก็ไม่ระวังระวัยไม่ได้นึกถึงโอกาสที่จะเกิด
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
อย่างเด็กตกเตียงแม่อยู่ใกล้ๆก็เกิดอ่ะ
อืม
ซึ่งไม่น่าจะเกิดถ้าเป็นโบราณคงไม่ยอมให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ย
คือเรียกว่าคุยกันแอบคุยกันนอกรอบคุณหมอบอกว่ารู้สึกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยความใส่ใจลูกบางทีเราน้อยลงให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นๆคืออาจจะยุ่งด้วยทำงานด้วย
ฮะ ก็ใช่ ครับ
อะไรมากมายให้ความสำคัญลูกน้อยลง
ครับ
อย่างเช่น ไอ แหมไม่อยากจะบอกบ้านตัวเองก็เป็น <laughs> บางทีลูกเดินอยู่ให้เล่นเกม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้
เด็กก็จะอุบัติเหตุง่ายด้วยฮะเด็กก็สมาธิไม่ค่อยดีใจจะไม่สนใจสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องระวังตัว
ค่ะ บางที อืม ค่ะ อืม
กับเกิดอุบัติเหตุของเขาเองก็ไม่ดี
ค่ะ พอเราเก็บฟันมาให้คุณหมอแล้วอะค่ะขั้นตอนที่คุณหมอจะใส่กลับเข้าไปเนี่ยมันต้องพิจารณาอะไร
ครับ อ๋อหมอก็จะดูสภาพการแตกหัก
บ้างคะ ค่ะ
นะฮะว่าฟันเนี่ยอยู่ในสภาพ แต่ส่วนใหญ่นะถ้าหลุดทั้งซี่เนี่ยแล้วก็มันไม่ค่อยจะบิ่นนะ
อืม
เวลากรณีหลุดทั้งซี่แต่ถ้าบิ่นเราก็จะไปซ่อมทีหลังนะครับคือเอาฟันเนี่ยใส่ในเบ้าฟันไปก่อน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จะมีการยึดหมอก็จะยึดด้วยมักสมัยใหม่สมัยนี้ก็จะใช้วัสดุอุดนี่แหละยึดกับลวดหรืออะไรที่มันขยับได้เล็กน้อยเพื่อให้ฟันเนี่ยมันมีการเคลื่อนคล้ายธรรมชาตินี้จะไม่ยึดเกาะแน่นกับไอ้นั่น
อือฮึ มันสามารถเชื่อมต่อกันได้เองเลย
ฮะมันก็คือจะซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่รอบๆปลายรากฟันจะเชื่อมซ่อมกับกระดูกเบ้าฟันเอง
อืม ค่ะ
ถ้ามีกระดูกแตกหัก ก็อาจจะยึดนานหน่อยระยะการยึดเนี่ยก็ประมาณ2อาทิตย์ถึง4อาทิตย์
อืม อืม
นะแล้วแต่มีการหักหรือกรณีมันเป็นแล้วแต่รูปแบบการติดด้วยนะ
ค่ะ
การหัก
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องพิจารณาเป็นรายๆไปนะคะขั้นตอนวิธีการรักษาแล้วก็ดูด้วยว่ามันรุนแรงขนาดไหนนะคะแต่ว่าที่สำคัญเลยเราควรจะป้องกันกันก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะอย่างที่คุณหมอบอกปัจจุบันนี้อาจจะมีอะไรรอบตัวเราให้เราละเลยความสนใจจากลูกมากไปสักนิดนึงให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ให้เขารู้จักระวังตัวเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุด้วยแต่ว่าถ้าเกิดไปแล้วเนี่ยคุณหมอก็พร้อมที่จะช่วยรับมืออยู่นะคะให้ฟันกลับมาสวยงามเหมือนเดิมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะ
ใช่ ฮะ สวัสดีครับ
ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาในช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะวันนี้แพทและคุณหมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฮะ